เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับที่อยู่ดีๆเว็บไซต์ที่เราเข้าใช้งานเป็นประจำหรือว่าเว็บไซต์ที่เราอยากเข้ามันขึ้นหน้าแบบนี้ไม่ให้เราเข้าใช้งานนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีแก้กันครับให้เราสามารถเข้าได้ทุกเว็บไซต์ที่เราต้องการไม่ต้องโดนบล็อกแบบนี้นั่นเองนะครับวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
และนี่คือแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เราสามารถเข้าได้ทุกเว็บไซต์เลยนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรก็สามารถเข้าได้นั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้งานนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้เลยครับ เรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกเราจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ตรงนี้เขาจะเซตภาษาเป็นภาษาไทยให้อยู่แล้วนะครับ เรากดที่ปุ่มสีขาวตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากกดแล้วนะครับ เขาจะแนะนำการใช้งานแอปนะครับ เรากดที่ปุ่ม exit ออกไปได้เลยครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม continue นะครับ พอกดเสร็จแล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาขออนุญาตเข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้เราก็กดอนุญาตได้เลย ต่อมาจะเป็น pop-up ขอให้แอปทำงานอยู่พื้นหลังนะครับ ตรงนี้ให้เรากดอนุญาตได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใช้งานได้ตามปกติเลยครับ เข้าไปที่แถบค้นหานะครับ พิมพ์ค้นหาหัวข้อที่ต้องการนั่นเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น ผลฟุตบอลแล้วกันนะครับ ผมอยากรู้ผลฟุตบอล พอพิมพ์ค้นหาเสร็จแล้วนะครับ ตัวลิงก์เว็บไซต์ต่างๆ มันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะครับ เราก็สามารถกดเลือกเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไหนเนี่ยเราเข้าได้หมดเลยนะครับ รับรองครับว่าเข้าผ่านแอปพลิเคชันนี้เนี่ยไม่มีถูกปิดกั้นถูกบล็อกแน่นอนนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันดีๆสำหรับเข้าใช้งานเว็บไซต์ที่นายตึงหนืดเอามาฝากในวันนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ